The Merry Christmas. We have the sweet up right there with a macaron, with a candy and a cotton candy. Yeah, which one? Macaron. Merry Christmas. Thank you. Have a pleasant day. สวัสดี
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จัดกิจกรรมเชิญชวนผู้โดยสารร่วมสนุกเล่นเกม พร้อมจัดขบวนซานตาคลอสและเอลฟ์ร่วมแจกของขวัญแก่ผู้โดยสารเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ.จัดกิจกรรมสร้างสีสันเชิญชวนผู้โดยสารร่วมเล่นเกม พร้อมกิจกรรมพิเศษขบวนพาเหรดซานตาคลอสและเอลฟ์เดินแจกของขวัญสุดน่ารัก เพื่อร่วมส่งมอบความสุขและรอยยิ้ม ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณอาคารเทียบเครื่องบินดีด้านฝั่งทิศตะวันออก และทิศตะวันตก โดยจัดกิจกรรมวันละ สาม รอบได้แก่ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น และ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เปิดโอกาสให้ผู้โดยสารได้ร่วมสนุก ลุ้นรับของขวัญหลากหลายสร้างบรรยากาศแห่งความสุขให้กับการเดินทางในช่วงเทศกาล นอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้จัดขบวนพาเหรดคริสต์มาสณ บริเวณอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง แซด วัน นำโดยซานตาคลอสและเอลฟ์เดินทักทาย พร้อมมอบของขวัญให้แก่ผู้โดยสารอย่างใกล้ชิด รวมของขวัญทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย ชิ้น สร้างความประทับใจและรอยยิ้มให้แก่ผู้โดยสารตลอดเส้นทางการเดินทาง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังคงมุ่งมั่นยกระดับมาตรฐานการให้บริการภายใต้แนวคิด World Class Hospitality เพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางที่อบอุ่น เป็นมิตรและน่าประทับใจแก่ผู้โดยสารจากทั่วโลก ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้
Together. Merry Christmas.
Have a safe flight.